อ่าครับ ตัวต่อมานะครับ ก็พามารีวิวตัว อ่า ASUS นะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Sup อ่าผู้ผิดนะครับ Ti นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Super Ti นะ อ่า ตัวนี้นะครับด้านหลังเนี่ยครับจะมีตัว ช่องเสียบนะครับ ดี วี ไอ นะครับ อ่า ดี วี ไอ นะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับแรมหกกิกนะครับ TUF Gaming ครับซึ่งแบรนด์นี้ก็ค่อนข้าง ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียว ผมก็ชื่นชอบนะครับ TUF Gaming ผมก็ใช้ อ่า อ่ะมาดูตัวอื่นบ้างนะครับ โครงสร้างเป็นไง น้ำหนัก อ่าเมื่อเทียบกับตัว หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับไปที่น้ำหนักดูนะครับ โอ้โห ปรากฏว่ากาแล็กเนี่ยจะเด่นเรื่องน้ำหนักจะหนักกว่านะครับ ชัดเจนมาก อ่า โครงสร้างเขาจะโปร่งหน้ากากโปร่งนะครับของ TUF Gaming นะครับ อ่า ลืมมาดู ตัวนี้นะครับ ก็มี ดี วี ไอ เหมือนกัน แต่ว่ามี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีตัว Display ช่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัว ดี พี คือ Display เนาะ อันนี้ของ Galax นะครับ มีช่องเสียบค่อนข้างน้อยกว่าอยู่หนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้จะมี ดี วี ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ แล้วก็ตัว Display หนึ่งช่องนะครับ อันนี้จะมี Display เยอะกว่า นะครับ โอเคนะครับ น้ำหนักเบากว่า รูปร่างโปร่งกว่า ก็น่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ในความคิดของผมนะ อ่า ได้ยินเสียงเล่าอ้างมาว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองต่อดูนะครับ แล้วก็ดูว่า แรงขุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาแพงกว่านะครับ Ti จะแพงกว่าตัว Super โอเคนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตาม สวัสดีครับ